หายลงไหนแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพรพัฒน์นะครับกับพี่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ประกอบการค้าไข่ไก่ในตลาดพรพัฒน์ในเขตเทศบาลนครรังสิตนะครับ เรามาดูความเคลื่อนไหวของราคาไข่ไก่ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร และก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะครับในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครับพี่สวัสดีครับอยากจะสอบถามพี่ครับว่าก่อนหน้านี้ครับราคาไข่ไก่ดีดเป็นแบบไหนบ้างครับ
ก็ค่อนข้างจะดีดตัวมาก ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าไม่อาจจะได้มาจากฟาร์มโดยตรง เป็นเพราะว่าเป็นพวกพ่อค้าคนกลาง อาจจะเป็นเพราะพ่อค้าคนกลางก็ส่วน พ่อค้าคนกลางส่วนใหญ่บางท่านก็ดีฮะ ราคาเขาก็ไม่ได้ up ขึ้น ส่วนใหญ่ผ่านคนกลางมาก็จะ up ราคากันขึ้นเอง หรือบางคนก็อาศัยจังหวะช่วงอาชีพเสริม คนหน้าใหม่พ่อค้าใหม่มาปุ๊บเห็นจังหวะ กำลังดีไข่กำลังขึ้น ก็เลยฉวยโอกาส
อืม
อัพราคากันเองเราจะพังเพราะพวกนี้มากกว่า
อืม
ไม่ใช่พังเพราะพ่อค้าขายกันพ่อค้าขายกันเองรู้อยู่ว่าขายกำไรแผงเท่าไหร่
ครับพ่อค้าไข่เราก็จะควบคุมราคาไข่กันอยู่นะครับ
ใช่เรารู้กันเอง
แล้วปัจจุบันนี้ครับพี่ตอนนี้ไข่ราคากลับไปสู่สภาวะปกติหรือยังครับ
เรา ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วนะ เพราะกำไรแผงก็เจ็ดบาทแปดบาทเต็มที่ก็สิบสองบาทเต็มที่ไม่มากไปกว่านี้แล้ว ราคานี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าคนกินก็จับต้องได้ละสบายอันนี้ใครเหลือเฟือครับ สบาย
เป็นเสียงยืนยันเสียงหนึ่งนะครับจากพี่ว่าไข่ของเราเหลือเฟือต้องขอบพระคุณพี่อย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติกับเทศบาลนครรังสิตของเรานะครับคุณผู้ชมครับขอยืนยันนะครับว่าตลาดค้าปลีกในเขตเทศบาลนครรังสิตไม่ว่าจะเป็นตลาดสุชาติตลาดพรพัฒน์ตลาดรังสิตราคาไข่ในเขตของเรายังอยู่ในภาวะปกติไม่มีราคาที่สูงขึ้นนะครับขอทุกท่านมั่นใจที่จะบริโภคตลาดในเขตเทศบาลรังสิตเราขอรับสวัสดีครับ
ไม่ต้องห่วง